สวัสดีครับผมณัฐทรัพย์มงคลนะครับวันนี้มี D-Max ครับ D-Max ตอนเดียวหัวเดียว D-Max เครื่องไดเรกนะครับคันนี้เป็นเครื่องไดเรก เอ่อพูดง่ายๆก็คือเครื่องของเป็นตัวเดียวกันกับ เอ่อดราก้อนนะครับ เครื่องไดเรก สองพันห้า เทอร์โบนะครับคันนี้ เอ่อต้องบอกเลยว่าใช้งานน้อยนะครับเพราะว่าไมล์เนี่ย เก้าหมื่น ครับไมล์ เก้าหมื่น ยังไม่ถึงแสนนะครับ เดิมๆบางๆนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนมือนะครับ เอ่อเดี๋ยวมาดูรายละเอียด รอบคันแล้วก็ ช่วงล่างภายในห้องเก๋งแล้วก็ห้องเครื่องนะครับดูรายละเอียดไปเรื่อยๆคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัย power โรงงานภาษีไม่ขาด เอ่อเล่มเอกสารครบนะครับ น่าใช้มากครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูรอบๆคันเลยครับรอบๆคัน รถคันนี้ได้บางมากครับ สียังไม่เคยทำแม้แต่สักชิ้นเดียวนะครับสี ยางดีสี่เส้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูสีรอบๆคันก่อน อ่า ครับได้บางเลยครับคันนี้ ป้องๆเลย สีเดิมโรงงานนะครับ คัดซีสวยๆครับคันนี้ไม่มีผุไม่มีดามมานะ คัดซีสวยๆครับ อยากให้ดูรอบคันครับ หน้าเดิมท้ายเดิมครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุหรือว่าจมน้ำมานะครับ อันนี้เป็น กาวนะครับเดี๋ยวสักพักก็จะลอกออกเอง เขา ติดหลังคามาเนาะแต่ไม่แน่ใจว่าติดเกินนิดหนึ่งติดเป็นร่องร่องกระบะด้วย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักก็ลอกออกนะครับ ไม่ต้องซีเรียส ไม่มีแผลใหญ่นะครับมีขีดข่วนนิดเล็กน้อยๆยางดีสี่เส้นเลยคันนี้เอาไปใช้งานได้เลยครับไม่ต้องทำอะไร นี่ครับ ท้ายเดิมเลยครับท้ายเดิม บางๆเลยครับ สติกเกอร์โรงงานอะไรยังอยู่ครบเลยนะครับนี่อ่า รถเดิมๆนะครับ สองพันห้า นะครับ สองจุดห้า Direct Turbo นะครับ ตัวนี้ยังไม่เป็นคอมนะครับยังเป็น Direct อยู่นะครับ นี่ครับสติกเกอร์อะไรก็ยังอยู่ครบอันนี้เป็นแค่รอยกาวธรรมดานะครับไม่ได้เป็นแผลเข้าสีตัวรถ เป็นแค่กาวธรรมดา ผมยังไม่ได้ล้างให้สวยครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่ง บางมากครับ บางป้องๆเลย ตรงนี้ก็ สีครับ นิดนิดนิดหน่อยหน่อย มีบ้างเนาะแต่ว่าไม่ใช่แผลใหญ่ครับ บางๆเลยเลี่ยมๆเลย ครับ ยางหลังก็ ยางสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ใช้ไปยาวๆเลย นี่ครับ สีรอบคันก็ประมาณนี้ สวยนะครับ สวยเลย มือเดียวป้ายแดงรถใช้งานน้อย เก่าเก็บ อ่าผมล็อกไว้ลืม ดูไปเรื่อยๆครับ ใจจริงก็อยากรีวิวไปเรื่อยๆ บางๆเลยครับ สีเดิมนะครับ ถ้าเอาไปขัดสีสักนิดนึงเนี่ยจะออกเงาเลี่ยมเลยขัดขี้ไคลอันนี้ ขี้ไคลยังมีอยู่ อ่า แต่ว่ารถได้เดิมครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ข้างหน้าครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ นี่ ภาษีก็ กุมภาครับหกเจ็ดปีหน้า อ่า โอเค สวยมากครับ หลังคาถ้าจะ เอ่อไม่ไม่ใช้งานก็เอาออกก็ได้เนาะ เผื่อท่านท่านใดที่ไม่ชอบหลังคา หรือว่าอาจจะเอาไปติดคอกอย่างอื่นก็ได้ ถอดออกได้ครับ แต่ว่า แถมให้ด้วยครับ เพราะว่าหลังคานี่ยังใหม่อยู่เลย ยังไม่ชำรุดยังไม่ บุบไม่อะไร สวยๆเลย เผื่อบางท่านเอาไป ใช้บรรทุกของค้าขาย เดิมมากครับ คันนี้ อ่า ให้ดูดูยางอะไหล่ครับ ดูยางอะไหล่ก่อน นี่ ไม่ผุนะครับ ไม่ผุใช้งานน้อยจริงๆ รถคันนี้เก่าเก็บ เดิมมาก หายากเลยนะ สภาพแบบเนี้ย ตอนเดียวหัวเดียวเนี้ย เนี่ย ของเดิมๆเลย ฝาครอบดุมก็เนี่ยครับ เป็นของ อีซูซุ ทั้งสี่อันเลย อ่า เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง ให้ดูความเดิมของเขา ภายในสะอาดครับ สะอาด เดี๋ยวให้ดูภายในก่อนดีกว่า เดิมมากครับนี่ สวยมาก จะให้ดูอะไร เนี่ยครับ อืม รถไม่ช้ำครับ คันนี้ไม่ช้ำ ไม่เคยช้ำ ไม่เคยจมน้ำ ถ้ามีจมน้ำนี่คาบมาแน่นอน ดูครับ ดูครับ ดูสีครับ บางๆ เลี่ยมๆเลย โรงงาน ดูพวกรอยตะเข็บ เนี่ย อืม เนี่ย สวยจริงคันนี้ หายากนะ สภาพ สภาพสวยๆขนาดเนี้ย เอาไปไม่ต้องทำอะไรเลย สะอาดครับ เนี่ย ย้ำอีกทีว่า เอ่อ คันนี้เก่าเก็บครับ เบาะ ผมเชื่อได้เลยว่า ไมล์แท้แน่นอน อ่า วิธีสังเกตดูครับ ดู ดู เอ่อ พวงมาลัยเนาะ ถ้ารถใช้งานเยอะๆเนี่ย พวงมาลัยเนี่ย มันจะแหว่ง มันจะขาด มันจะหายไป มันจะหลุดไป เพราะว่าใช้งานเยอะเนาะ อันนี้ดู ดูสังเกตดู เราสังเกตดูพวงมาลัย อ่า สวยมาก ยังใช้งานน้อย อ่า ดูครับ สะอาดเอี่ยมอ่อง โอ้ ร้อนมากเลยวันนี้ อ่า ดูเบาะครับ เบาะเดิมโรงงานเลยครับ ไม่มีขาด ไม่มี อันนี้เป็นเบลต์เนาะ เดี๋ยวจะเก็บให้ดีกว่านี้หน่อย เดี๋ยวอะไรอุปกรณ์อะไรก็ยังครบนะครับนี่ ยังไม่หลุด ยังไม่ขาด ยังไม่หายไป อ่า ดู ดู ดูเบาะครับ เบาะเดิมโรงงานเลย ผมจะแจ้งราคาท้ายคลิปนะครับ ขออนุญาตแจ้งราคาท้ายคลิปครับ ดูรายละเอียดรถให้ดีๆก่อนครับ ดูรายละเอียดรถให้ละเอียดก่อน เรื่องราคาไว้ว่ากันทีหลัง อ่า อยากให้ดูรายละเอียดรถก่อน ฝนเริ่มรินแล้ว นี่ครับ น็อตไม่ขยับไม่เคยแกะครับ นี่ อ้าว ฝนรินซะแล้ว ยางขาดนิดนึงครับ แต่ก็ยางเดิมๆเลยครับ นี่ อ่า ให้ดูไปเรื่อยๆครับนี่ครับ สติกเกอร์อะไรก็ยังอยู่ครบเลย อาจจะรีวิวยังไม่ละเอียดเนาะ ฝนตกซะแล้ว อ่าดูครับ นี่ครับห้องเครื่อง ไม่มีอุบัติเหตุชนหน้าชนท้ายมานะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนซ้ายขวาหน้าหลัง ไม่มี เอ่อ ซิลิโคนเดิมๆเลยครับเนี่ย สติ๊กเกอร์เดิม เม็ดอาร์คเดิมเลย เม็ดอาร์คเดิมเลย เดิมๆโรงงานเลย แผงกันความร้อนสวยสมบูรณ์ครับยังไม่ขาด อ่ามาดูห้องเครื่องไปเรื่อยๆครับ อ่าเนี่ยครับน็อตไม่มีขยับไม่มีรอยหมุนรอยอะไรมาเนี่ยสีนี่ก็ยังเป็นสีสีเดิมๆโรงงานเป็นแบบนี้นะครับมาแบบนี้ไม่ได้เอามาแต้มเอามาทำเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรก็ยังคมๆอยู่เดิมๆเลย นี่ครับซอกซอกซอกเดิม อ่า ซอกเดิมอะไรเดิมหมดทุกอย่างเลยครับนี่คันนี้เดิมมาก แก้มเดิมนะครับอันนี้คือแก้ม เม็ดอาร์คเดิมครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆครับ เอ่อเพจเดิมครับหมุดดำอยู่เลยหมุดดำๆเลย นี่ครับวิธีสังเกต คานหน้าเดิมครับ อืม คานหน้าเดิมครับ ค่อยๆไล่ไปครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับเป็นแบบนี้ครับมันเป็นแบบนี้ นี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คลอยอะไรก็ยังเดิมๆเลยครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดเนาะฝากระโปรง ฝากระโปรง ซอกเดิมครับสวยๆผมพยายามถ่ายแบบ ให้ละเอียดเนาะ ไมล์ เก้าหมื่นครับไมล์เก้าหมื่นกว่าเครื่องไม่เยิ้มนะครับ เครื่องแบบแห้งๆเลยกิ๊บๆเลย อันนี้เช็ดมานิดหนึ่งแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ล้างให้ดีๆ เนี่ยครับเครื่อง ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับ อ่าดู ครับเครื่องแห้งๆเลย ช่วงล่างดีครับมาเอ่อหนึบๆเลยครับ ล้อ เอ่อยางดีสี่เส้นนะครับ ยางสองพัน สองพันยี่สิบเอ็ดครับคัสซีสวยๆเลย คัสซีสวยๆเลย สติ๊กเกอร์ยังอยู่ ให้ดูคัสซี คัสซีสวยๆครับเม็ดอาร์ก็ อย่างที่บอกครับเดิมๆจากโรงงาน คมๆเลย ครับ คัสซีสวยๆเลย สีพ่นมาแล้วครับพ่นพ่นอะไรพ่นกันสนิมอ่ะ อืม โอเคไม่ผุนะครับไม่ไม่ผุไม่ดามมาไม่ป่ามา คัสซีสวยช่วงล่างโอเคช่วงล่างดีเลยแหละ ครับ สีเดิมโรงงาน ย้ำอีกที โอ้ร้อนมาก ครับผม นี่ครับ เม็ดอาร์ค บางๆเลยคันนี้ สวยมาก รถไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ ดูลอนกระบะ ดูทุกอย่างครับ ทุกอย่างไม่ช้ำครับ ไม่ช้ำแบบสีนี่โอ้โห ดูลอนกระบะครับ อืม เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบทุกอย่างเลยครับ ตัวล็อกฝาท้ายครับ แน่นครับ ไม่มีหลวม ไม่มีสั่น นี่อ่าเดี๋ยวเปิด เปิดท้ายให้ดู นี่ครับ อืม อยู่ครบครับ คันนี้เดิมจริงครับ แหมถ้าขัดหน่อยเนาะ สีเดิมสวยมาก ท้ายเดิมครับนี่ สีเดิมๆเลย ท้ายเดิมเลย เม็ดอาร์คอะไร ครบครับ ถ้ารถใช้งานเยอะนี่ส่วนมากจะไปหมดแล้วแหละพวก อันนี้รถไม่ช้ำครับ รถเดิมมาก ครับผม นี่ เม็ดอาร์คอะไรยังอยู่ครบ ดูตะเข็บรอยต่อครับ เนี่ย เครื่องตัวเดียวกับดราก้อนนะ เพราะว่าถ้าท่านใดที่หาดราก้อน อยากได้เครื่องไดเรกแนะนำคันนี้เลยครับ ตอนกระบะสวยนะ อืมครับ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบเลย อันนี้ยังไม่เคยทำสี อ่า ดูครับ พวก อ่ะ ภายในกิ๊บๆเลยครับ ภายใน ภายในกิ๊บๆเลย ยางมีขาดตรงนี้นิดนึงนะ นิดเดียว ไม่เยอะ แผงประตูสวยครับ แผงประตูเดิมๆเลย แผงประตูสวย บางๆเลย แผงประตูไม่ชำรุดครับ เบาะไม่ขาด คอนโซลสวย ติดเครื่องให้ดู ประตูไม่มีตกครับ เพราะว่ารถใช้งานน้อยครับ นี่ ปิดแบบ นี่ ซ้ายขวาเหมือนกันครับ สะกิดนิดเดียวครับ อ่า นี่ให้ดูไมล์ก่อน อืม ไมล์เก้าหมื่นจริง ไม่ได้ ไม่ได้โม้ สะกิดนิดเดียวครับ เสียงเครื่องเพราะๆเลย เครื่องเดินนิ่งครับ อันนี้ขับมาร้อนๆนะ เปิดไม่ได้ เดี๋ยว มือจะพอง รถขับมาร้อนๆพอดีแวะ แวะรีวิว แวะถ่ายรูป นี่ครับ เครื่องยังไม่ได้ล้างให้แบบสวยๆ แต่ว่าแห้งเลยครับดูครับ เครื่องไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม เครื่องแห้งๆเลย แล้วก็ อันนี้มันก็จะประมาณนี้ครับ สไตล์ของอีซูซุ ไม่ไอไม่พ่นนะครับ เครื่อง เครื่องดีมาก เงียบๆเลย อ่า ปิดให้ดูครับ อืม ประตูไม่มีตก กระจกขึ้นลงปกติ เนี่ย ไม่มีตก ไม่มีโยกครับ เดี๋ยวให้ดูซอกครับ ครับ รถไม่เคย อันนี้จริงๆ รถเก่าเก็บครับ ดูน็อตครับ ไม่มีรอยหัน เป็นขี้ฝุ่นเฉยๆ สวยมากครับคันนี้ แนะนำเลยครับท่านที่หา เอ่อ เรียกอะไรอ่ะ เป็นตัว ตัวประหยัดอ่ะ เครื่องไดเรกแนะนำคันนี้เลยครับ E A D-Max ตัวแรก เออ D-Max ตัวแรกเครื่อง สองพันห้า ท่านที่ชื่นชอบ ดราก้อน ลองพิจารณาคันนี้ดูครับ เครื่องตัวเดียวกัน แต่ว่าได้ ได้โฉม โอ้ ได้สภาพดีเลยแหละ ว่า หายากมากตัว D-Max ตัวตอนเดียวสภาพนี้ ขออนุญาตแจ้งราคานะครับ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ บางๆเลยครับ บางรอบคันเลย เดิมมาก เบอร์โทรผมก็ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สอง เก้า สาม สอง ครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สอง เก้า สาม สอง ครับ เครื่องนิ่งๆ เงียบๆ กิ๊บๆเลย อ่า ระบบไฟติดครบนะครับ เครื่องนิ่มมากครับ มีรอยบ้างครับ เล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นแบบนี้ครับ มีรอยบ้าง หลังคาถ้าไม่ชอบก็เอาลงได้ครับ เอาลงได้ แต่ดู แต่อยากให้ดูที่ตัวสภาพรถครับ เดิมจริงใช้งานน้อยจริง นี่ครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ช่วงล่างอะไรโอเคหมดเลย ให้ดูช่วงล่าง ยางอะไรดอกเหลือ ก็คือรถรถใช้งานน้อยครับ สังเกตไม่ยากครับ ไม่ช้ำครับ นี่ฝาท้ายตะเข็บเดิมอะไรเดิมหมดเลยอ้าวเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด นะครับ สอง เก้า สาม สอง ยางดีสี่เส้น รถนี้พร้อมใช้นะครับ พวงมาลัย power โรงงาน แอร์เย็นฉ่ำครับ ภาษีไม่ขาด ยาง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกเหลือๆใช้ยาวๆครับคัสซีสวยๆอุปกรณ์ทุกอย่างครบครับ เดิมจริง เดี๋ยวผมให้ดูอะไร นี่ครับ เหมือนสมุดคู่มืออะไรยังอยู่ครบอยู่เลยครับเนี่ย นี่ครับ อืม นี่ ดูเหอะ รถใช้งานน้อยจริง คู่มือเล่มอะไรทุกอย่างยังอยู่ครบเลย น่าสนใจมากครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเกียร์ดี เกียร์ไม่มีหลุดไม่มีหอนนะครับ นิ่มๆเลย ภายในสะอาดสนใจก็ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สอง เก้า สาม สอง ครับ สวัสดีครับผม